รู้ไหมว่ารถไฟฟ้าที่รอนานเพราะขาดแคลนชิป เอ้าแล้วหนึ่งคันมันใช้ chipset เยอะขนาดไหน ทำไมถึงขาดแคลน แล้วเมื่อไหร่ปัญหานี้จะจบ ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามคล้ายๆกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ ช่องที่อัปเดตสาระความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี ยานยนต์อนาคตและพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกกัน พบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนไปชมคลิปกันนะฮะวันนี้มีช่องทางใหม่ให้ติดตามแล้วนะครับ ก็คือเว็บไซต์ อี วี การันตี ดอท เน็ต นะรวบรวมความรู้ข้อมูลข่าวสารไว้จบเลยที่นี่ที่เดียว หลายคนที่จองรถในปีนี้นะก็ต่างประสบปัญหาเดียวกันนะครับ ก็คือต้องรอรถนานนะไม่ว่าตั้งแต่ สาม เดือนหก เดือน บางคนรอเป็นปีเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ทางผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยก็ออกมาให้เหตุผลว่าที่มันต้องรอนานเนี่ยเพราะว่าเกิดปัญหา chipset ขาดแคลนนี่เองนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่ในประเทศไทยมันเป็นทั่วทั้งโลกนะครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ก็บอกว่าเฮ้ยรถยนต์เนี่ยนะมันเกี่ยวอะไรกับ chipset นะมันไม่ใช่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สักหน่อยนะครับต้องใช้ chipset ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ ต้องขอบอกว่าถ้าจะให้เข้าใจนะต้องย้อนกลับไปนะในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เป็นต้นมานะครับเทคโนโลยีรถยนต์เนี่ยมันมีการพัฒนานะครับมีการเอาระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในรถยนต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบอำนวยความสะดวกระบบความปลอดภัยระบบ safety นะครับอ่าซึ่งมีการเอา chipset มาใช้ตั้งแต่จำนวนหลักร้อยจนถึงหลักพันในปัจจุบันนะเพื่อให้เห็นภาพนะอย่างระบบจุดระเบิดเองเนี่ยก็จะมีกล่อง อี ซี ยู นะครับในการควบคุมหัวฉีดว่าเอ้ยรถวิ่งขนาดนี้ความเร็วเท่านี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์เช็คนะครับต้องฉีดน้ำมันเข้าไปเท่าไหร่นะครับระบบเบรกนะฮะอย่าง เอ บี เอส เนี่ยเหยียบเบรกไปปุ๊บไม่ใช่ล้อหยุดตายนะเวลาเจอสถานการณ์ฉุกเฉินกระทืบเบรกลงไปล้อมันจะหยุดปล่อยหยุดปล่อยเพื่อให้รถเนี่ยมันประคองไปได้อันนี้ก็ใช้ chipset ในการควบคุมนะครับระบบควบคุมที่นั่งในรถนะปรับที่นั่งไฟฟ้านะก็ต้องใช้ chipset นะครับระบบควบคุมการขับเคลื่อนนะอย่างในปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ารถเริ่มมีเซ็นเซอร์มากขึ้นนะครับมีระบบ lane keeping รักษารถให้อยู่ตรงกลางเลนระบบ เอ ดัส นะฮะรักษาระยะตามรถคันหน้าคันหน้าปรับความเร็วลงรถเราก็ชะลอความเร็วตามรถคันหน้านะซึ่งอันนี้ก็ล้วนใช้ chipset ในการประมวลผลนะครับจะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันนะฮะในรถยนต์เนี่ยจะต้องเอา chipset มาใช้ในการประมวลผลมากขึ้นนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัว chipset นะมันจะไปอยู่ในชุดที่เรียกว่า อี ซี ยู นะหรือเรียกว่า Electronic Control Unit นะครับอ่า นะเอาชิปไปตัวดำๆเนี่ยใส่เข้าไปนะครับทีนี้บางคนบอกว่าแล้ว chipset มันคืออะไรกันแน่นะฮะถ้าเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับถ้าเราแกะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกมานะบางคนเมื่อก่อนนะจะได้ยินว่ายุควิทยุทรานซิสเตอร์นะครับไอ้เจ้าตัว chipset เนี่ยมันก็คือไอ้เจ้าตัวทรานซิสเตอร์นะแต่มันมีหลายตัวอยู่ในตัวชิปดำๆถ้าเราแกะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกมาเราจะเห็นแผงวงจรสีเขียวๆใช่ไหมแล้วมันจะมีไอ้ตัวสีดำๆสี่เหลี่ยมๆเนี่ยอยู่ในวงจรสีเขียวนะครับซึ่งไอ้ตัวดำๆสี่เหลี่ยมๆนี่นะฮะข้างในมันคือทรานซิสเตอร์และไดโอดขนาดเล็กนะครับซึ่งไอ้ตัว chipset เนี่ยนะฮะมันคือสารกึ่งตัวนำที่เรียกว่าซิลิคอนนะครับซึ่งข้างในเนี่ยมันมีไอ้ตัวทรานซิสเตอร์หรือไดโอดนะเหมือนวงจรไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับอยู่ข้างในนะเป็นหลักหมื่นหลักหลักแสนหลักล้านตัวนะตามเทคโนโลยีการผลิตซึ่งวันนี้เทคโนโลยีในการผลิต chipset นะครับไอ้เจ้าตัวดำๆเนี่ยสามารถผลิตได้หลักประมาณนาโนเมตรนะฮะหนึ่งส่วนพันล้านเมตรนี่เองนะก็คือมันเล็กมากนะครับเล็กนิดเดียวนะครับซึ่งไอ้เทคโนโลยีในการผลิต chipset เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมันผลิตได้นะในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยมันผลิตได้หกร้อยนาโนเมตรนะและปัจจุบันเนี่ยมันผลิตได้นะในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผลิตได้ขนาด ห้า นาโนเมตรนะก็หมายความว่าจากปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันทำให้ chipset เนี่ยเล็กลงได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าด้วยกันเพื่อให้เห็นภาพนะวันนี้เราจะเห็นว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างมือถือเนี่ยเมื่อก่อนมือถือมีขนาดใหญ่ใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงนะเล็กลงแล้วต้องบอกว่าประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า chipset เนี่ยมันมีศักยภาพประมวลผลได้ดีบางคนเนี่ยถือสมาร์ทโฟนอันเดียวนะครับความสามารถแรงกว่าคอมพิวเตอร์ประมาณสิบปีที่แล้วของผมอีกอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นว่า chipset เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นกันนะครับดังนั้นนะพอ chipset เทคโนโลยี chipset มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไอ้ chipset พวกนี้ก็ถูกเอามาใช้ในรถยนต์เช่นกันซึ่งวันนี้นะถ้าพูดถึงรถยนต์อย่างรถยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยมันต้องใช้ chipset มากขึ้นเพราะมันไม่ได้ใช้แค่พลังงานไฟฟ้ามันต้องใช้การควบคุมนะอย่างพวกรถ Tesla มี autopilot มีเซ็นเซอร์มี LiDAR นะครับมันต้องมีการประมวลผลนะฮะมีระบบ autopilot ขับเคลื่อนอัตโนมัติซึ่งพวกนี้ต้องใช้ชิปมากกว่าที่เคยในอดีตกว่ารถน้ำมันเสียอีกนะครับถ้าเทียบรถน้ำมันใช้กันหลักพันรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยใช้กันถึงประมาณอย่างน้อยๆค่าเฉลี่ย สามพัน chipset ด้วยกันต่อรถหนึ่งคันจะเห็นว่าแนวโน้มการใช้ chipset ในอนาคตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเลยโดยเฉพาะยุคของรถยนต์ไฟฟ้า ทีนี้เรามาดูสาเหตุว่าทำไมปริมาณ chipset เนี่ยถึงไม่เพียงพอต่อความต้องการนะไอ้ปัญหา chipset ขาดแคลนเนี่ยจริงๆมันมีมาสะสมมาตั้งแต่ช่วงโควิดสองปีที่แล้วแล้วนะครับถ้าใครจำได้นะตอนที่โรคโควิดระบาดใหม่ๆเนี่ยถึงขนาดต้องกักตัวอยู่กับบ้าน work from home นะครับกลายเป็นว่าความต้องการเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับเพราะว่าอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรน่าเบื่อนะก็ซื้อมือถือมาเล่นเกมซื้อโน้ตบุ๊กมาทำงานซึ่งพวกนั้นล้วนต้องใช้ chipset ทั้งหมดนะฮะกลายเป็นว่า chipset ก็เอาไปถูกใช้ นะครับในพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ ซึ่งตอนนี้รถยนต์เนี่ยยังไม่จำเป็นนะครับ มันก็เลยยังไม่เห็นผลเท่าไหร่ chipset ก็เลยถูกมาใช้ในช่วง ไอ ที นะครับ พอมาเจอสาเหตุที่สองนะครับก็คือคนงานติดโควิดนะครับก็ทำให้โรงงานเนี่ยปิดนะฮะหรือประเทศนั้นปิดโควิดต้องปิดประเทศนะครับ ก็ทำให้ chipset เนี่ยไม่สามารถส่งออกมาได้นะครับคือแบบว่าต้องปิดประเทศเพื่อกักกันโรคเอาไว้นะครับ ดังนั้นนะฮะความต้องการในการ supply chain ก็ไม่เพียงพอเนี่ยอย่างเวลาเราจะผลิตรถยนต์นะครับเราก็ต้องใช้ชิ้นส่วนนั้นชิ้นส่วนนี้จากประเทศนั้นประเทศนี้มาประกอบเป็นคัน ซึ่งพอประเทศนั้นส่งไม่ได้นะครับก็เลย short เพราะว่าติดโควิดนะมันก็สะสมนะรถก็ต้องจอดรอ chipset อยู่อย่างนั้นนะครับเหตุผลที่ สาม เลยปัญหาการกีดกันทางการค้านะครับหรือ trade war นี่เอง โดยเฉพาะสงครามเทคโนโลยีระหว่างจีนกับอเมริกานะครับเราจะเห็นว่าผู้ผลิต chipset ส่วนใหญ่ในที่ขายอยู่บนโลกนี้นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผลิตในโซนฝั่งเอเชียนี่เองนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราบอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนโลกเนี่ยมันเชื่อมถึงกันโลกาภิวัตน์ globalize นะครับซึ่งวันนี้เริ่มไม่ใช่แล้ว เริ่มเกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับจะเห็นว่าทางฝั่งอเมริกาเองจะมีการส่งเสริมให้เกิดการผลิต chipset ในประเทศ ลดการพึ่งกาการนำเข้า chipset จากโซนอาเซียนนะครับพี่บิ๊กทางฝั่งอาเซียนคือจีน ฝั่งอเมริกานะฝั่งยุโรปก็คืออเมริกานี่เองนะซึ่งวันนี้สองประเทศก็ฮึ่มฮึ่มกันอยู่นะครับกลายเป็นว่าอย่างไต้หวันเองนะบริษัท ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรับจ้างผลิต chipset เนี่ยวันนี้นะฮะก็ถูกการกีดกันการค้านะระหว่างจีนกับอเมริกาก็ฮึ่มฮึ่มกันนะครับจีนบอกว่าฉันส่ง material ที่ผลิต chipset นะฮะให้กับทางไต้หวันฉันจะไม่ส่งให้แล้ว ในเมื่อคุณเข้าข้างอเมริกาเนี่ยก็เกิดการกีดกัน ก็ทำให้ผู้ผลิต chipset ไม่สามารถผลิตได้นี่เองนะฮะก็โอ้โหยิ่งส่งผลหนักนะแล้วยังมาเจอปัญหาเรื่องภัยธรรมชาตินะภัยธรรมชาติวันนี้ก็ทำให้ผลิตได้น้อยลงนะหาวัตถุดิบได้น้อยลงนะครับซึ่งปัญหาเหล่านั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่ารถยนต์ที่จะต้องผลิตไอ้เจ้าตัว รถออกมานะอย่างรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยพอไม่มี chipset เนี่ยเขาบอกว่าตลาดเสียหายไปถึง หนึ่งร้อยสิบ พันล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีเลยนะมันกระทบหนักมากเลย จากวิกฤต chipset ขาดแคลนที่สะสมมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะพอวันนี้สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายนะครับความต้องการการใช้รถก็เริ่มกลับมานะครับดันยังมาเจอปัญหา chipset ขาดแคลนที่มันสะสมมานะครับจะทำยังไงก็เลยต้องมาหากลยุทธ์ในการรับมือนะซึ่งกลยุทธ์ที่เขาใช้ในการรับมือมีตั้งแต่ระยะสั้นจนถึงระยะยาวเลยเรามาดูว่ามันมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยนะฮะก็คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า drop feature นะครับก็คือการนะครับลดฟีเจอร์ที่ไม่จำเป็นการตัดฟีเจอร์ออกไปนั่นหมายความว่าคุณลดปริมาณ chipset ต่อรถหนึ่งคันออกไปได้นะครับอ่า ซึ่งนะฮะอย่างหลายๆค่ายก็ใช้กลยุทธ์นี้ในเบื้องต้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อย่างเครือ Stellantis ที่ผลิตอย่างรถจิ๊ปอ่ารถกระบะแรมขนาดใหญ่นะ full size truck เลยเนี่ย ก็ตัดเจ้าตัวฟังก์ชันที่เรียกว่า blind spot detection นะหรือตัว detect รถในตรงจุดบอดนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นนะมันรถก็ยังขับได้ถ้าไม่มีฟังก์ชันนี้ก็ตัดออกไปนะ เพื่อให้สามารถส่งมอบรถได้นะ อย่าง จี เอ็ม นะก็ตัดฟังก์ชันซอฟต์แวร์ไอตัวที่ประเมินว่าน้ำมันในถังวิ่งได้อีกกี่กิโลเนี่ยก็ตัดออกไปนะฮะลดการใช้ chipset อย่าง Tesla เองก็ตัดฟีเจอร์เขาเรียกว่าไอตัวดันหลังนะตรงเบาะคนขับก็ตัดออกไปนะครับซึ่งอันนี้นะครับบอกว่าการตัดออกไปเนี่ยมันทำให้นะฮะลดปริมาณใช้ chipset ลงสามารถดันรถออกขายสู่ตลาดให้ได้นะอาจจะไปตัดลดราคาลงหรือขายราคาเดิมก็ว่ากันไปแล้วแต่กลยุทธ์แต่ละค่าย กลยุทธ์ที่สองนะครับที่เอามาใช้งานนะก็คือการ divert chip นะครับหรือการโอน chipset จากรถรุ่นที่ขายไม่ค่อยดีกำไรน้อยนะครับตัดออกไปนะเลิกผลิตเอา chipset จากรุ่นนั้นเนี่ยมามาใส่ในรุ่นที่ขายดีแทนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เขาเลือกมาใช้นะอย่าง จี เอ็ม นะฮะก็เอามาใช้นะอย่างเจ้าตัวรถ Chevy Malibu เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรถเก๋งที่มันกำไรมันน้อยนะครับความต้องการก็น้อยตลาดเล็กก็เอา chipset จากรถรุ่นนั้นเนี่ยมาใส่ใน Chevy รุ่น Tahoe นะซึ่งเป็นรถกระบะหรือเป็นรถกระบะที่มันมีไอตัว ไอตัวที่เขาเรียกว่าปิดด้านหลังนะฝาท้ายเนี่ยแทนนะครับเพื่อให้มันมีรถสนซึ่งรถตรงนี้มีความต้องการมากนะครับซึ่งวิธีนี้ทำให้นะฮะรถเนี่ยไอตัวเขาผลิตลายเฉพาะตัวรถที่มันมีความต้องการตลาดนะคือการจัด prioritize จัดความสำคัญของรถที่จะขายออกมาก่อนนะครับส่วนรถที่มันไม่ต้องการนะก็ให้รอ chipset จอดอยู่ใน yard นะจอดรอไปละกันนะครับ ทีนี้มาดูกลยุทธ์ที่สามนะครับก็คือกลยุทธ์เขาเรียกว่า build Child strategy นี่ครับก็คือเป็นกลยุทธ์ที่ถึงแม้นะลองประหยัดก็แล้วนะครับตัดฟีเจอร์ก็แล้วนะครับโอนจากรุ่นนั้นมาแล้ว chipset ก็ยังคงไม่พอนะครับก็ไม่อยากหยุดลายการผลิตนะฮะก็คือผลิตรถไปนั่นแหละผลิตไปเรื่อยๆนะเอารถออกมาแล้วก็ไปจอดใน yard นะแล้วก็รอ chipset มานะซึ่งอันนี้เขาน่าจะเป็นก็เราเราเขารู้ว่าเอ้ย chipset มันจะเข้ามาช่วงไหนนะก็ผลิตมาก่อนเพราะการหยุดลายผลิตเนี่ยมีต้นทุนสูงกว่านะครับการที่เอารถมารอนะเขาบอกว่าอันเนี้ยอย่างน้อยๆจ้างมาครั้งหนึ่งนะจะมาปิดลายผลิตแล้วเปิดมาใหม่เนี่ยต้นทุนสูงมากดังนั้นผลิตมาแล้วจอดรอในใน yard นะแล้วก็เอา chipset มาใส่ที่หลังก็ยังดีกว่านะต้นทุนถูกกว่านะครับซึ่งวันนี้เขาบอกว่าอย่าง จี เอ็ม เนี่ยจอดรอกันรอถึง สามหมื่น คันนะฮะอย่าง Ford เองนะฮะกระบะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยจอดรอกันถึง สองหมื่น คันเลยไอ้ช่วงที่ chipset ขาดแคลนนะครับแต่ยังไงก็ดีกว่าหยุดลายนะแล้วก็มาประกอบที่หลังนะครับ จากวิธีการแก้ปัญหาแบบระยะสั้นหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของ สาม วิธีที่กล่าวไปนะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอถ้ามัน chipset ขาดแคลนหนักๆเนี่ยบางโรงงานอย่าง Ford จี เอ็ม เนี่ยถึงขั้นพอผลิตในสต็อกแล้วสต็อกจอดไม่พอแล้วก็ต้องหยุดลายการผลิตถ้าจำเป็นจริงๆนะครับ จนมาถึงกลยุทธ์สุดท้ายนะครับ กลยุทธ์ที่ สี่ นะครับ ก็คือ rethink the supply chain นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปกติแล้วนะในของค่ายรถเองเนี่ยระบบการผลิตหรือ supply chain ในการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะมาประกอบรถเป็น หนึ่ง คันเนี่ยเพื่อส่งออกขายนะครับ เราจะผลิตด้วยระบบเขาเรียกว่า เจ ไอ ที หรือ just in time นะฮะซึ่งเป็นระบบที่เราส่งชิ้นส่วนที่ผลิตตามที่ต่างๆเนี่ยมาในเวลาที่จะต้องใช้งานหรือเวลาที่จะต้องประกอบนะเพื่อลดปัญหาต้นทุนในการสต็อกหรือคงคลังนะเหมือนโตโยต้านะครับวิธีนี้โตโยต้าเป็นคนเริ่มก็คือ เอาเข้ามาตรงเวลาตอนที่จะใช้ประกอบในไลน์เท่านั้นนะครับซึ่งเป็นวิธีในที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งต้องบอกว่าพอปัญหา chipset มันขาดแคลนอ่ะไอ้วิธี เจ ไอ ที เลยไม่ work นะครับเพราะว่า chipset มันไม่พอมันไม่เข้ามาตรงเวลานะเพราะมันไม่เพียงพอนี่เอง ดังนั้นเนี่ยทางค่ายรถก็เลยจะต้องมาคิดหาวางแผนก็คือจะต้องเริ่มมีการสต็อกในส่วนของ chipset มากขึ้น มากกว่านั้นนะฮะไม่ใช่แค่สต็อกนะเขาจะเข้าไปมีบทบาทกับผู้ผลิต chipset เลยนะเข้าไปจนถึงกระทั่งเขาเรียกว่าเข้าไปร่วมมีส่วนร่วมในการออกแบบ chipset ของตัวเอง อย่างที่บอกนะในการผลิตเนี่ยนะครับของ chipset เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันก็คือ แบบแรกเลยก็คือเป็นผู้ผลิต chipset ที่มีโนว์ฮาวออกแบบของตัวเองนะอย่างพวก Intel เอ เอ็ม ดี เนี่ยที่ผลิตแบรนด์ chipset ของตัวเองออกมาขายในท้องตลาดนะก็จะเป็น chipset แบบ Universal ทั่วไปนะครับถ้าคุณอยากได้ chipset การใช้งานแบบนี้คุณก็ซื้อของฉันไป กับแบบที่ สอง ก็คือเป็นแบบรับจ้างผลิตนะ plug and play นะครับหรืออ่าเรียกว่า โอ อี เอ็ม ของ chipset นะกันนะอย่างพวก ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวันเนี่ยก็เป็นการรับจ้างการผลิตนะครับซึ่งอันนี้ก็คือบางคนไม่อยากจะลงทุนทำโรงงานผลิต chipset เองนะฮะก็ไปจ้างผลิตนะก็ให้โจทย์เข้าไปว่าต้องการ chipset ใช้งานแบบนี้ก็คุณช่วยผลิตให้นะตามราคาและจำนวนที่กำหนดนะครับซึ่ง วันนี้นะฮะทางค่ายผู้ผลิตรถก็มองว่าฉันจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการผลิต chipset ของตัวเองได้แล้วนะครับและ chipset แบบไหนที่จะเอามาใช้ในรถในเครือของฉันได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ต้องเริ่มระดับนั้นแล้ว ซึ่งวันนี้อย่าง Tesla เองนะฮะเขาแก้ปัญหาเรื่อง chipset ขาดแคลนก็คือเขาออกแบบ chipset ของตัวเอง ผลิตของตัวเองขึ้นมาก็คือ chipset หนึ่งตัวนะครับแทนที่ต้องใช้ สี่ห้า ตัวในหลาย ๆ โมดูลเนี่ยก็เอามาเป็น chipset หนึ่งตัว ควบคุม ห้า โมดูลไปเลยนะครับก็คือเป็นการลดปริมาณการใช้ chipset และออกแบบ chipset ตามความต้องการของตัวเองของ Tesla เองขึ้นมานะครับซึ่งปัญหานี้นะฮะต้องบอกว่ามันใหญ่มากๆจนถึงขนาดที่รัฐบาลอย่างฝั่งอเมริกาเองนะทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับประกาศมองว่าวันนี้ถ้าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจะโตมากขึ้นนะครับต้องใช้ chipset นะอย่างน้อยๆเฉลี่ย สามพัน ชิ้นต่อคันนะครับ infrastructure ที่สำคัญนอกจากเครื่องชาร์จแล้วนะครับก็คือเรื่องของ chipset นะครับดังนั้นจึงมีการส่งเสริมให้ในอเมริกาเนี่ย มีการ develop นะพัฒนา chipset และผลิตให้ได้ในประเทศนะครับ ซึ่งเขามีการลงทุนถึง ห้าสิบ พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ในการพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี chipset ในประเทศนะครับ แล้วก็ลงทุนอีก สองร้อยแปดสิบ พันล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สำหรับการผลิต chipset ในประเทศของตัวเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะทางค่ายผลิตผู้อเมริกาเองยำนำ chipset เข้ามาจากทางฝั่งเอเชียถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาบอกว่าต้องลดการพึ่งพาให้ได้นะครับ เพราะทางนั้นอาจจะเป็นขั้วจีนหรืออะไรก็ตามเนี่ย สิ่งนี้คือ infrastructure ที่สำคัญรองจากจุดชาร์จเลยก็ว่าได้ ก็สรุปนะครับสำหรับปัญหา chipset ขาดแคลนนะที่ส่งผลต่อรถน้ำมัน และรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องรอนานนะฮะเพราะว่าโอ้ chipset เนี่ยมันผลิตไม่เพียงพอเราเห็นว่ารถน้ำมันเองก็ใช้ chipset นะอย่างน้อยๆ หนึ่งพัน chipset ต่อคันนะว่ามันมีเทคโนโลยีนั้นนี่อยู่ในข้างในระบบอำนวยความสะดวกนะครับแต่พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะฮะความต้องการเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม เท่าเลยนะครับอย่างน้อยต้องมี สามพัน chipset นะครับเพราะว่ามันคือสมาร์ทโฟนวิ่งได้มันไม่ใช่แค่พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวนะมันมีระบบอัตโนมัตินะฮะระบบอินเทอร์เน็ต infotainment ที่มันต้องเชื่อมต่อกับรถนะเชื่อมต่อกับ ไอ โอ ที ในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันต้องใช้พวกนี้ค่อนข้างเปลืองแน่นอนนะครับและมันจะเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดนะถึงแม้วันนี้นะจะถูกชะลอด้วยปัญหา supply เจ้าตัว chipset ไม่เพียงพอก็ตามนะครับซึ่งวันนี้เขาบอกว่าถ้านะ chipset เพียงพอเนี่ยจะต้องมีรถผลิตออกมาบนท้องตลาดในโลกนะอีก สามจุดสาม ล้านคันเลยนะครับแต่วันนี้ก็ต้องชะลอลงนะมันช่วยไม่ได้นะซึ่งปัญหาเนี้ยนะครับก็จะเห็นว่าประเทศนั้นประเทศนี้อย่างทางจีนเองทางอเมริกาเองก็พยายามผลักดันให้มีการผลิต chipset นะพวกเทคโนโลยีชั้นสูงในการทำ chipset ออกมาด้วยตัวเองนะครับแต่อย่างน้อยๆต้องใช้เวลาหลักปีนะครับหลักปีนะถึงจะสามารถผลิตด้วยตัวเองได้ระหว่างนี้ก็ต้องอดทนรอกันไปนะครับจากการวิจัยเขาก็บอกว่าปัญหา chipset ขาดแคลนจะเริ่มคลี่คลายนะก็คืออย่างเร็วช่วงปลายปีหน้านะสองห้าหกหกนะครับและถ้าอย่างช้าเลยนะก็คือไปยันสองห้าหกแปดนะครับอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าประมาณนั้นนะครับก็เอาใจช่วยนะว่าใครที่จองรถอยู่นะไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะต้องรอนานนิดนึงนี่บอกตัวเองด้วยนะเอาปลอบใจตัวเองว่าต้องรอนานนิดนึงนะครับก็เอาใจช่วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับปัญหา chipset ขาดแคลนนะจะเห็นว่าโอ้โหวันนี้รับมือกันทั่วทั้งโลกนะแถมความต้องการรถไฟฟ้าก็เติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดนะคิดว่าจะรับมือยังไงนะฮะหรือชอบรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดแชร์กดไลค์ซับสับกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ดีๆที่เราเอามาแชร์กันนะฮะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะไว้ถ้ามีเรื่องราวอะไรเจ๋งๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ